ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ยังทำโปรแคมเปญราคาพิเศษกันอยู่ค่ะโดยปกติเนี่ยราคาค่าตัวพี่เขานะจะอยู่ที่ 809,000 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคันนี้ที่จัดโปรค่ะ ราคาค่ะเหลือจะจำหน่ายเพียงแค่ 699,000 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมชุดตกแต่งนะ ซึ่งลูกค้าค่ะมีการออกแบบการตกแต่งค่ะ ที่สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะว่า Cab XLS คันนี้ค่ะเขาตกแต่งอะไรกันบ้างสำหรับทางด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ที่เห็นต้องบอกว่าเป็นเกือบจะ signature ของทุกคันเลยนั่นคือมีการเปลี่ยนกระจังหน้ากันนั่นเองค่ะ กระจังหน้านะคะ เรายกกระจังเดิมออกค่ะ แล้วใส่เป็นกระจังหน้าตัวใหม่นั่นเองค่ะ ตัวฟอนต์เนี่ยเราใช้เป็นฟอร์ดค่ะ พื้นด้านหลังเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ตัวหน้าสัมผัสเนี่ยเราใช้เป็นสีดำทั้งหมดนะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะยังมีการตกแต่งไฟจิ๋วทางด้านบนค่ะ 3 จุดด้านนี้ให้ด้วย ซึ่งตัวไฟเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มค่ะ อันนี้คือลูกค้าออกแบบงานได้เองนะคะ รวมถึงฟอนต์คำว่าฟอร์ดเนี่ยก็สามารถเลือกแบบเลือกสีเองได้นั่นเอง ตัวกันชนและชายกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับรุ่น XLS ค่ะ รถรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ ตัดหมอกจะเป็นแสงสีเหลืองค่ะ และมีกรอบครอบไฟที่เป็นโครเมียมกันนั่นเอง ส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยเราใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light รูป C-Clamp ค่ะ ซึ่งตัวไฟจะมีขนาดใหญ่แบบนี้เลย มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ เรายังติดเสริมหล่อค่ะ ด้วยการครอบไฟหน้า เพื่อให้ไฟหน้าดูมีมิติที่มากขึ้น และที่สำคัญค่ะ เป็นตัวกันกระแทกที่ดีให้ด้วยนั่นเอง อันนี้คิ้วล้อเดิมจากของโรงงานนะคะ ของเราจะมีติดจากโรงงานมาเลยเป็นขนาด 3 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวผิวงานเนี่ยจะเป็นลักษณะของผิวส้มนะคะ ซึ่งข้อดีของเขาเลยค่ะ ก็คือลดในเรื่องของรอยขูดขีดค่ะ เวลาที่อาจจะโดนกิ่งไม้หรือหินดีดเนี่ยโดนทางส่วนพลาสติกด้านนี้นะคะ ก็จะทำให้รถไม่เกิดรอยนั่นเองค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ลูกค้ามีการออกแบบในเรื่องของตัวลายสติกเกอร์ค่ะ คันนี้ค่ะใช้เป็นสติกเกอร์สีแดงแบบนี้เลยค่ะคาดตั้งแต่ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ จนถึงด้านหลัง เดี๋ยวตัวลายสติกเกอร์เนี่ยลูกพาไปดูนะว่าลายเต็มๆเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าล้อแม็กเขามีการเปลี่ยนค่ะ จากของโรงงานเราใช้มาเป็นขนาดล้อขอบ 17 นะ รุ่นนี้ค่ะ เราเปลี่ยนมาเป็น 16 เพราะว่าลูกค้าเน้นในเรื่องของการบรรทุกค่ะ แล้วก็ใช้งานที่ค่อนข้างหนัก เขาก็เลยเลือกเป็น 16 นะ ตัวหน้ายางไซส์ใหญ่อยู่ที่ 265/70 R16 ค่ะ ตัวล้อแม็กเนี่ยอาจจะดูไม่ใหญ่แต่ว่ายางค่ะค่อนข้างหนาและกว้างทีเดียวค่ะ และยางที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวซีรีส์ AT กันเข้ามาให้นะคะ ฉะนั้นค่ะการบรรทุกหรือการรับน้ำหนักเนี่ยทำได้ดีทีเดียวค่ะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิม เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นยกสูงอยู่แล้ว อันนี้คือลายสติกเกอร์ที่นุกบอกค่ะ เห็นไหมคะ จะคาดตั้งแต่ฝากระโปรงหน้า ตรงกลางตัวรถเป็นรูปม้าค่ะ แล้วก็เขียนด้านล่างว่าเป็น Wildtrak ซึ่งตัวแบบอักษรเนี่ยออกแบบเองได้หมดเลยนะ ยาวมาถึงด้านหลังค่ะ อันนี้คือติดเป็นสติกเกอร์โทนสีแดงทั้งหมด แล้วก็เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังมีการติดคำว่า4x4 ค่ะ ที่ด้านท้ายกันด้วย และคันนี้นะคะ ยังมีการตกแต่งฝาท้ายค่ะ ด้วยลายสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวดูพาไปดูอีกรอบหนึ่ง กันสาดติดให้เรียบร้อยเลยทั้ง 4 ชิ้นนะคะ ซึ่งเราก็จะติดทั้งประตูด้านหน้าแล้วก็ตัวด้ามบานแคปค่ะ เวลาเปิดประตูเนี่ยเราก็จะดึงทางด้านนี้แล้วก็เปิดออกด้านข้างได้เลย ลักษณะการเปิดจะเป็นแบบนี้เข้ามาให้นะคะสำหรับรถที่เป็นแคปค่ะ พื้นที่ใช้สอยข้างในค่อนข้างกว้างค่ะ คันนี้นะคะเรายังไม่ได้ใส่เบาะแคปค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเบาะแคปเนี่ยเราจะใส่ให้ลูกค้านะคะ วันที่ลูกค้ารับรถค่ะ ฉะนั้นคันนี้นะยังตกแต่งไม่เสร็จทั้งคันนั่นเอง แต่ว่าสวยงามทีเดียวนะ ตกแต่งแค่นี้ก็สวยแล้วทีเดียว ด้านหลังมีการตกแต่งค่ะเรื่องของตัว roll bar ค่ะ เราใช้เป็น roll bar เหล็กงาน Outlander แบบนี้เลย ตัว roll bar จะวางบนบาร์เสริมขอบกระบะที่ฟอร์ดมีมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะเราไม่ต้องเจาะตัวถังเพิ่มเติมนะคะ สนิมจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ติดในเรื่องของตัวเบ้าครอบต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ากันรอยมือจับ หรือว่าแม้แต่ฝาถังน้ำมันก็ติดให้ค่ะ รวมถึงตัวครอบไฟท้ายก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อย เป็นไงคะรถคันนี้มีการตกแต่งที่สวยทีเดียวนะ มีบันไดเหยียบทางด้านข้างเข้ามาให้ด้วยค่ะ กันชนท้ายก็มีมาจากโรงงานให้เรียบร้อยสำหรับรุ่น XLS เป็นกันชนท้ายแบบนี้ แล้วก็สติกเกอร์ที่นุกบอกเป็นไงคะคาดมาด้านหลังสวยทีเดียวนะ ใครที่ชอบงานสายสติกเกอร์นะคะต้องบอกว่าสติกเกอร์ค่ะ เรามีแบบให้เลือกเยอะ แล้วก็สีงานสติกเกอร์เนี่ยมีเยอะจริงๆค่ะ ซึ่งตรงนี้ออกแบบเองได้ทั้งหมดเหมือนที่นุกบอกนะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยอยู่ทางด้านล่างของโลโก้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ทางด้านนี้นั่นเอง ไฟท้ายของรุ่น XLS นะคะ ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ เห็นได้ชัดเจนทีเดียวเห็นไหมคะด้านนี้เลย ส่วนการที่ติดครอบไฟท้ายเนี่ยก็ทำให้ไฟดูมีมิติที่มากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ใช้สอยภายในกันนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับภายในค่ะ เดี๋ยวเราดูที่ตัวคอนโซลหน้ากันก่อนเลยนะ คอนโซลค่ะจะเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานมนะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะ จอหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ ซึ่งการแจ้งเตือนเนี่ยจะอยู่ที่หน้าจอนี้ค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นประตูเปิดอยู่น้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีอะไรบ้างที่ต้องเติม เช่นตัวฉีดปัดน้ำฝนทุกอย่างจะแจ้งเตือนที่ด้านนี้ค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็แจ้งทางด้านนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามาให้นะคะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พวงมาลัยปรับระดับได้ก็คือมีสูงต่ำดึงเข้าแล้วก็ดันกลับได้ 4 ระดับนั่นเองค่ะ จอตรงกลางค่ะ เราใช้เป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนค่ะ อันนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ดูแผนที่ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือ Android ก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดค่ะ ที่ชาร์จแบตจะอยู่ทางด้านล่างค่ะ คล้อยลงมานิดนึงนะคะ ที่เป็น USB และ Type C ค่ะ อันนี้ใช้สำหรับการชาร์จแบตกันนั่นเองค่ะ รถรุ่นนี้ค่ะจะเป็นยูโร 5 มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะจะมีตัวปุ่มนี้เห็นไหมคะที่เป็นตัว A ค่ะ นั่นคือ Auto Start Stop ค่ะมีให้เรียบร้อย แล้วก็โหมดการขับขี่เล่นด้านนี้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 โหมด เดี๋ยวนุกจะกดให้ดูนะคะ พอกดโหมดปุ๊บดูที่หน้าจอนะ จะมีการเปลี่ยนโหมดนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะโหมดการใช้งานค่ะก็เลือกได้เห็นไหมคะ มีโหมดปกติ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วงนะคะ รวมถึงด้านล่างค่ะ ที่เป็นถนนลื่นค่ะ XLS สามารถเลือกได้ถึง 4 โหมดในการใช้งานและขับขี่กันนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ น่าใช้งานทีเดียวนะคะ แล้วก็เกียร์ค่ะ รถรุ่นนี้มีจัดจำหน่ายเฉพาะเกียร์ออโต้นะ ซึ่งเป็นออโต้ 6 สปีดค่ะ หน้าตาคันเกียร์เป็นแบบนี้ เล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้ รวมถึงปรับเป็นโหมด manual ก็เล่นได้สนุกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวเบาะค่ะ เป็นทรง bucket seat นะคะ โอบกระชับแบบนี้นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะที่ชอบรถเป็น cab มีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ไว้ใช้งานนุ้ต้องบอกว่า XLS นะคะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีค่ะ นอกจากจะมีความกว้างแล้วนะคะ พื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเวลาที่เราใช้เหมือนที่ลูกบอกคือเรามีระบบเปิดไฟหน้าออโต้เราก็จะปรับเล่นทางด้านนี้นั่นเองค่ะ มีไฟหน้าออโต้ไฟหน้าปกติเพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์ค่ะ แล้วก็ปรับเชิดของตัวไฟหน้าได้ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ระบบความปลอดภัยค่ะ ก็มาครบทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นที่เป็นแคปเนี่ยเราจะมีถุงลมนิรภัยให้ถึง 2 ใบค่ะ พร้อมระบบเบรก ABS ค่ะเท่านั้นไม่พอยังมีเสริมแรงเบรกและกระจายแรงเบรกค่ะ รวมถึงมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันอันนี้มีมาให้นะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำที่ใส่มาให้แล้วด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะที่หาแคปค่ะ คุ้มๆและเป็นเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานค่ะ กับราคาเพียง 699,000 บาทนะคะ รุ่นนี้น่าจับจองทีเดียวค่ะ ติดต่อหานุกได้นะที่เบอร์ 063-653-114 หรือติดต่อ ID Line ค่ะ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้าน ที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%นะ เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรถคันอื่นค่ะ สวัสดีค่ะ